ครับ ต้มไก่บ้านบ้านเฮาครับนี่ โอ้โห สูตรยายหมอนครับนี่ โอ้โห เดี๋ยวใส่น้ำครับปรุง นี่นะครับ กลับมาบ้านปีใหม่เด้อ มากินต้มไก่บ้านเฮาครับนี่ ไก่บ้าน ไก่บ้าน ไก่บ้านมีความพิเศษคือนี้เนื้อเหนียวนุ่ม เนื้อหอมครับ เนื้อหอมนี่ครับ นี่ โอ้ สูตรต้มไก่บ้านครับนี่มื้อนี้ สูตรยายหมอนนะครับ โอ้ ส่งท้ายปีเก่านะครับนี่ กำลังสิเปื่อยเนาะครับนี่ โอ้ ตะไคร้ก็เฮ็ดแบบนี้แหละครับนี่ ของบ้านๆ เนาะ ตะไคร้ก็มัดแบบนี้เลยนะครับ โอ้ย ซดน้ำฮ้อนๆ นะ ปีใหม่มากินข้าวแบบนี้นะครับ ต้มไก่กิน กลับบ้านมาปีใหม่ สุดยอดนะครับนี่ ซดน้ำเนาะ มันๆ โอ้ สิมีแฮงท้องนะครับเนาะ ขับรถเดินทางไกลมาเมื่อยๆ หรือว่าหยังก็เฮ็ดงานมาเมื่อยๆ เนาะ โอ้ บ่ได้กินไก่แบบนี้เนาะ สายพันธุ์แท้เด้อครับ ไก่บ้าน ไก่บ้านแท้ๆ นี่ครับ เอ้ย ซดน้ำฮ้อนๆ มา ต้มไก่บ้านครับ นี่ล่ะคืออาหารบ้านเฮาครับ โอ้ เอาหัวใส่ ปกติเพิ่นสิย่างหัวเด้ <laughs> อันนี้ซัดมาเลยครับ นี่ยายหมอนนะ เราเฮ็ดแบบกินแบบบ้านๆ นะครับ ผมแม่ผมนี่แหละครับ โอ้โห มีตับนะครับนี่ แต่กี้เพิ่นว่าอย่ากินเด้อเด็กน้อย เพิ่นว่าเด้ เพิ่นว่าบ่ให้กินไตไก่ตับไก่นะครับ โอ้ย บ่ให้กินไตไก่แหมนะครับ เพิ่นว่ามันหยาบมันมึน เพิ่นว่ามันสอนยาก เพิ่นว่า สมัยแต่เป็นเด็กน้อยเนาะ นี่คือต้มเตาถ่านนะครับ มันสิผุดีขนาดใดครับนี่ เปื่อยนุ่มเลยนะครับ เตาถ่านนะครับ นี่ครับ ถ่านกล้าๆ เลย โอ้ย สดร้อนๆ นะครับ อากาศหนาวๆ มา ต้มไก่ด้วยกันครับ มื้อนี้ สุดยอด สุดยอดนะครับ กำลังสิได้ที่แล้วล่ะครับนี่ นี่ก็แกงนาวานเนี่ยบัดนี้ ใส่วุ้นเส้นไปนำนะครับ ทีแรกว่าสิต้มแล้ว เพิ่นว่าใส่วุ้นเส้นไปนำ มันสิคือแกงโบราณเพิ่นว่า แกงไก่บ้านไปเลยเนาะ ทีแรกว่าแต่ต้มนะ บ่เป็นหยังครับ ใส่น้อยเดียวนะครับ ประยุกต์ ประยุกต์นะครับ รอน้ำเดือดอีกสักพักหนึ่งก็ปรุงได้ครับ นี่สูตรง่ายๆ นะครับ ไก่บ้าน อดบ่ได้อีหลี <laughs> อดบ่ได้ อดบ่ได้ มันเป็นตาแซ่บแฮงครับ มันหอมเลยครับนี่ หอม นี่แกงนาวานเพิ่นว่า ได้วุ้นเส้นมากิน มาใส่เนาะ นี่ล่ะยามเกี่ยวข้าวสมัยแต่กี้นาวานนะครับผม เพิ่นสิแกงใส่วุ้นเส้น ใส่บักพร้าว ใส่กะทินะ ให้กินเนาะ โอ้โห ครับ มา มา มากินข้าวด้วยกันครับพี่น้อง ต้มไก่ใส่ปีใหม่นี่นะครับ นี่ครับ ใส่ผักชีลาวนะครับ โอ้ย แกงลาวอีหลีครับนี่ <laughs> บ่แม่นแกงไทยเด้นะครับ ทีแรกเพิ่นว่าแต่สิใส่ผักอีตู่ อู้ มัน
ใส่หลายอย่าง
ใส่หลายอย่างอะ เป็นอ่อมไป
อีตู่ ผักต้นหอม ผักชีลาว
คล้ายๆ อ่อมล่ะ แต่บ่แม่นอ่อม ทั้งครบทุกอย่างล่ะ ทั้งวุ้นเส้น ทั้งหยังก็ ทั้ง
ผสมผสาน
ผสมผสานไปเลย เฮ็ดตามผักที่มีล่ะครับ ครับผม ฉ่ำแฮง เดี๋ยวเส้นมันก็อืดเนาะ บางที โอ้โห ลงเบิ่งอีกรอบหนึ่งครับ มา ซดฮ้อนๆ ด้วยกันครับ เอามาให้เห็นบรรยากาศอาหารบ้านเฮาเนาะ ไก่บ้านนะครับ ความพิเศษก็คือเนื้อมันเหนียว มันหอมนะครับนี่ ไก่บ้าน น้ำซุปนี่แซ่บขนาดนี้ครับ โอ้ มา น้ำซุปฉ่ำๆ นัวๆ เนาะ โอ้ย ซดน้ำมา อายหวนๆ เลยครับนี่ นี่ครับ ตักมาแล้วครับ ยายหมอนตักมาแล้ว โอ้ ครับนี่ สูตรนะครับ เฮ็ดสองคนนะครับ นี่เฮ็ดเฟื่องฟ้ากับแม่นะครับผม เพิ่นต้มถ่านไว้นะครับ มากินต้มไก่ด้วยกันครับบาดนี้ โอ้ ร่นก่อนนะครับนี่ ร่นแล้วก็ลกขนนะครับผม ลกขนหน่อยมันออกนี่ครับ หม่องนี้แซ่บแฮงเลยครับนี่ มันสิหอมเนาะ โอ้โห แกงโบราณ แกงนาวานเพิ่นว่า มากินข้าวด้วยกันครับเนี่ย เวลาลงแขกเกี่ยวข้าวนะครับ เขาจะชอบแกงอย่างนี้นะครับ สมัยก่อนเนาะ นี่แต่ก็เรียกว่าแกงพื้นถิ่นอีกแกงหนึ่งนะ บรรยากาศเว้ากลางให้เพิ่นเข้าใจนำนะครับ ผู้เพิ่นชมมาทางภาคอื่นเนาะนะครับ นี่คือแกงศรีสะเกษแท้เลยนะครับ แกงไก่ใส่วุ้นเส้นนะครับ นี่ เอา ยายหมอนกินเลยครับ กินกับข้าวใหม่แซ่บแฮงนะครับ
มาเด้อ กินต้มไก่พี่น้อง
เจ้าของสูตรเพิ่นนะครับ หนาวแน่
ต้มไก่บ้านเด้อค่ะ
ครับ เอา
แซ่บแซ่บ
กิน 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 นี่กับปลาสลิดในหนองครับนี่ ทอด เฮ็ดแดดเดียวไว้ก็ทอด เอากินเลย กินกับแจ่วนี่ เข้ากันแฮงครับ อากาศ อาหารหน้าหนาวนะครับ นี่ต้มไก่ บ่ได้กินง่ายๆ เด้อครับนี่ เพราะว่าผมก็กินบ่ค่อยได้ พ่อก็กินบ่ค่อยได้นะครับ เพิ่นก็เลยโดนๆ เฮ็ดเทื่อหนึ่งนะครับ ยายหมอนเป็นพรีเซนเตอร์ได้มื้อนี้นะครับ นี่ เอา กิน
ไก่บ้าน กิน มันเนื้อแน่น มันแซ่บเด้อพี่น้อง
เนื้อแน่นนะครับนี่
บ่คือไก่พันธุ์ไหน
นะครับ
มา มา มา
แข้วบ่ดีดอก แต่ว่าแกงให้ผมกินนี่ล่ะ ให้พ่อกิน ให้เฟื่องฟ้ากิน เราก็เป็น เรียกว่าเป็น อิหยังก็ เป็นแม่ครัวใหญ่ในเฮือนนะครับ กิน กิน กินติล่ะแม่ สิถ่าย เออ ตักไปกินจักตอนหนึ่ง โอ้ ไอ้
เลือดมัน
พรีเซนเตอร์ อันกินอ่อนๆ นะ แข้วบ่ดีผู้เฒ่านะครับ หาหมอทุกเดือนด้วยกันได้นี่แม่ใหญ่นี่
3 เดือน
3 เดือนนะครับนี่ เป็นโรคกันเบิดเฮือนแล้วครับ สบายแต่พ่อใหญ่ดมดิ กินควบคุมอาหารขึ้น แต่ว่าแกงแบบนี้มันก็ดีอยู่ เพิ่นบ่กินอาหารแบบในตลาดหลายนะครับ เพิ่นเฮ็ดเองนะครับ บ้านผม แม่เพิ่นคุมอาหารดีๆ นะครับผม มีสุขภาพที่แข็งแรง ก็ดีใจนำเพิ่นอยู่นะครับ ไปหาหมอ ไปส่งถิ่มไว้แล้วก็กลับ <laughs> ไปรับเพิ่น เพิ่นยังคล่องทุกอย่างนะครับผม
มา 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 แซ่บ แซ่บ
ครับผม ขอบคุณที่รับชมนะครับ พบกันในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ ปีใหม่มากิน
สวัสดีค่ะ
ต้มไก่นี่กันเด้อพี่น้อง ต้มไก่อยู่เฮือนนะ เฮ็ดแซ่บๆ กินกับครอบครัวเนาะ ปีใหม่มาฉลองกัน